สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาดูอัปเดตนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเกม Play Together ก็ collab กับน้อง Hello Kitty นั่นเองนะคะ เป็นอัปเดตใหม่เลยนะ แล้วก็แบบ collab กับน้อง Hello Kitty มาหมดทุกตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการกระดานเช็คชื่อเนาะ อันนี้ก็ทำภารกิจนะคะ เพื่อจะเก็บเหรียญมาแลกเนาะ ซึ่งของน่ารักมากแก แบบชมพูสีชมพูแบบสายชมพูก็คือต้องหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่จะหาเหรียญนะคะ ก็ไปคุยกับน้องๆนะคะ แล้วก็มีการแบบ ตกปลาในบ่อนะคะ ที่โรงแรมเดี๋ยวเจ๊จะพาไปนะคะ ซึ่ง อยู่ในโรงแรมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการทำภารกิจทั้งหมด นะคะ ก็จะได้ของ เป็นเหมือนแบบ พนักงาน ลากกระเป๋าเนาะ แล้วก็มีปฏิทินด้วยนะคะ ได้รถนะวันสุดท้าย อย่าลืมไปรับกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับ Hello Kitty นั่นเองนะคะ น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นเบ็ดตกปลา นะ อันนี้ก็จะเป็นรถเนาะ น่ารักนะ เป็นน้องคิตตี้นะคะ โอ้ยการ collab ครั้งนี้คือน่ารักมากนะคะ ส่วนกล่องสุ่มยังไม่มีเนอะ รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนไปตาม วันและเวลาที่กำหนดนะคะ นี่ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะ ก็ต้องรอดูว่ากล่องสุ่มใหม่จะเป็นแบบไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูในส่วนของ โรงหัตถกรรมผลิต ของนะคะ มันก็รอบนี้มันก็จะแบบเป็นเกี่ยวกับ ของเป็นเกี่ยวกับน้อง จิ้งจอกเนาะ ก็ใครที่พลาดรอบที่แล้วที่เป็น พาร์ทนะคะ ก็มาผลิตกันได้โดยการใช้ทองเนาะ ต่อมาก็เป็นของขวัญส่งนะคะ ซึ่งรอบนี้เป็นชุดน้อง หมาจิ้งจอก ซึ่งน่ารักมากเก๋ หรือจะซื้อในร้านคอสตูมได้ ก็ มีเช่นกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเจ๊จะพาทุกคนนะคะ ไปดู ในส่วนของโรงแรมนะ ไปนี่ไป กับ นี้ได้เลยนะคะ นี่คลิกแล้วเดี๋ยวเขาจะพาเราไปที่โรงแรมเนาะ ซึ่งแบบ เจ๊เห็นแหละ น่ารักมาก นะคะ เป็นสีชมพูแบบ นี่ค่ะ มาแล้วน้องคิตตี้ตัวเบลเลอร์เลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าน้องๆจะเป็นยังไงเนาะ เราก็เข้ามาข้างในแล้วรอโหลดแบบหนึ่งเนาะเพราะนานอยู่เหมือนกันนะเห็นไหมน้องๆก็จะอยู่ตามนี้เลยนะแก น่ารักมากเนี่ยเราก็ทำ ภารกิจตามน้องๆที่น้อง ให้ทำนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของบ่อตกปลานะที่จะตกกล่องเพื่อจะได้เหรียญนะคะ มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยข้างหน้าซาวน่าเนาะ นี่เห็นไหม ก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะก็จะมีปลาเพิ่มมาใหม่นะคะเป็นปลา ธีม สีชมพูเนาะก็จะมีทั้งหมด6ประมาณ6ชนิดนะคะ นี่และเกมนะคะก็ยังมีการจัดแข่งขันตกจระเข้สีชมพูด้วยตามเวลานี้เลยนะคะ โอเคแล้วก็มาในสู่ส่วนของปฏิทินนะคะปฏิทินที่เรา จะต้องมารับของในแต่ละวัน นะ เห็นไหมว่าแบบ น่ารักมาก นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของบ้านเนาะ เหมือนจะมีการปรับปรุงเห็นไหม มันปรับปรุงแบบนี้เลย นะ โอเคกดไปดู มาโหลดมาในส่วนของบ้านแล้วเนาะ มันก็จะอยู่ในโหมดแก้ นะคะตกแต่งบ้านนะก็จะเป็น รูมเมทเนาะนี่ เราสามารถแบบ คลิกนะคะใช้100เพชรเนาะเพื่อสร้างรูมเมทในบ้านนะคะก็ใครที่แบบอยากสร้างรูมเมทในบ้านก็ไปกดกันได้นะมีหลายตัวอยู่สร้างได้หลายตัวนะคะ นะ ต่อมาเดี๋ยวเจ๊จะให้ดูในส่วนของที่ว่าเกม ได้บอกนะคะว่าจะเป็นกล่องสุ่มใหม่เนาะ น่าจะเป็นกล่องสุ่ม ที่มีรถสีชมพูเนาะ นี่ก็คืออันนี้เองก็คือไม่แน่ใจว่าน้องจะมาวันไหนนะคะแต่คิดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้นะหลังจากอัปเดต ประมาณสัก 2-3 วันคิดว่าน่าจะมานะคะแล้วก็มีการปรับปรุงอย่างอื่นนะคะพวก UI แบบของปาร์ตี้นะคะ อะไรการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะ YouTube อะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นจอ YouTube เนอะประมาณนั้นนะคะ ก็ข้อมูลทั้งหมดก็ค่อนข้างเยอะมากนะคะ เกก็รวบรวมมาได้ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปเจด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย